สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม พาทุกท่านมาชมนะครับ ตัวนี้ผึ้งนะครับ ผึ้งพอดี มาทำรังอยู่หน้าบ้านผมนะครับ ก็ ปล่อยให้ทำไปครับ นี่ครับ รังกำลังเริ่มทำนะครับ ก็ ใหญ่อยู่นะครับ ก็เยอะอยู่ครับ วันนั้นบินมาแบบ เต็มหน้าบ้านเลยครับ เป็นโบราณว่า ถ้ามาแบบนี้ก็ จะไล่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราดูว่ารังจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อยู่ได้ตัวนี้มาอยู่ได้2 วันแล้วครับ2 วันแล้ว ก็รอดูว่าเขาจะอยู่กับผมนานขนาดไหนนะครับ รังจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่จะทำให้ดูนะครับ ครับ ผึ้งนี้ก็เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์มงคลนะครับ ตามความเชื่อโบราณนะครับ เป็นสัตว์มงคลนะครับ ผึ้งชอบดอกไม้นะครับ ชอบความหอม ชอบความหวานนะครับ ครับ ก็จะเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ ที่มาทำรังอยู่หน้าบ้านผมนะครับ ก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็จะเป็นผลดีนะครับ กับถ้า ปลูกผลไม้ดอกไม้อะไรไว้นะครับ ผลไม้ก็ ผึ้งก็จะช่วยผสมเกสรนะครับ ผสมเกสรให้กับ ผลไม้ของผมครับ ก็จะได้ลด ในการใช้ฮอร์โมนอะไรต่างๆลงนะครับ ก็เป็นผลดีนะครับ ก็สอดคล้องกับคนความเชื่อโบราณนะครับ ที่ว่าเป็นมงคล เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะครับ ก็ถ้ามาทำรังก็อย่า ไม่ต้องไล่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไล่ อย่าไล่ด้วยการเอาอะไรสารเคมีไปฉีดนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะนะครับในการทำนะครับ ก็ จะเป็นการทำร้ายเขาด้วยนะครับ ก็ เขามาอยู่กับเราก็เป็น ผลดีนะครับ ในการ ที่จะช่วยเราในการผสมเกสร ผลไม้ของเรานะครับ ก็ ถ้าเราไม่ไปทำให้เขาตกใจเขาก็จะไม่ มา
ไป
ทำร้ายเรานะครับสัตว์ทุกชนิดแหละครับ
อยู่แค่นี้
ไม่ว่างูไม่ว่าอะไรที่มีพิษอะไรอะไร ถ้าเราไม่ไปทำให้เขาตกใจเขาก็จะไม่มาทำร้ายเรานะครับ ก็อยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับ ครับ ผมก็ทดสอบมาแล้วครับนี่ครับ มันบินออกมาผมไปอยู่ใกล้เขาก็ไม่ทำอะไรนะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ
ออกมาจาก
เมื่อกี้ไม่รู้ไปพูดอะไรผิดใจบินมาเต็มเลยครับ
มีตัว
ทีนี้พูดเล่นนะครับ แต่ผมก็อยากให้เขาอยู่กับผมนานๆนะครับ ปลูกผลไม้จะได้ เขาจะได้ช่วยผสมเกสรนะครับ
เข้าไปเหมือนเดิมเข้าไปเหมือนเดิมอย่างนี้แหละ
แต่ความเชื่อโบราณผมก็เชื่ออยู่นะครับเชื่อว่าเขาจะนำโชคลาภมาให้ครับนำลาภก้อนโตนำทรัพย์ก้อนโตมาให้ครับผมก็เชื่ออยู่นะครับ